กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นแอป ไฟดินสปอร์ตดิตัวนี้เลยนะครับ ว่าจะสามารถนะครับหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับก็จะเป็นการถอนสูงสุดนะครับอยู่ที่ 36,500 บาทนะครับสำหรับการถอนนะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับผมได้เอามาจากตัวนี้ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าไฟดินสปอร์ตดีตัวนี้นะครับจะหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ผมได้เอามาจากค่ายตัวนี้นะครับ กดเข้ามาตรงรูปแอปนะครับ กดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมเอามาจากค่ายแอปตัวนี้นะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับสามารถหาเงินได้จริงนะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับ บางทีแอปนี้นะครับจะหาเงินได้เหมือนกันจริง ๆ ก็ได้นะครับ แล้วก็แอปนี้ก็หาเงินได้นะครับ ผมเลยมาลองเล่นดูนะครับ ว่าจะสามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับแอปนี้นะครับ เพราะว่าอยู่ค่ายเดียวกันด้วยแหละนะครับ แล้วก็จะมาลองเล่นดูนะครับ แล้วก็การหาเหรียญนะครับ จะประมาณว่านะครับ การกดจิ้มนะครับ รูปภาพนะครับที่แตกต่างกันนะครับเพื่อนๆก็ดูดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับจะมีจำกัดเวลาด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับ แล้วก็การเล่นนะครับ แอปนี้นะครับผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเล่นได้ทั้ง Android ทั้ง iOS หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะเล่นได้ทั้ง 2 ตัวหรือเปล่านะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับผมว่าก็เล่นยากใช้ได้นะครับ แล้วก็การหาเหรียญนะครับเพื่อนๆจะต้องผ่านด่านนะครับ ให้ครบ 5 ด่านนะครับ ถึงจะผ่านไปได้นะครับ เฮ้ยอยู่ไหนล่ะทุกคนเดี๋ยวผมใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็การเล่นนะครับ ก็จะสามารถเล่นรับตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นการรับเงินสดนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องมีรูปตัวสายฟ้าตัวนี้ด้วยนะครับ ถึงจะเล่นได้ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ถ้ามีเสียงนะครับ ก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ เสียงข้างนอกนะครับ ก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับสามารถเล่นได้ทุกคนเลยนะครับ ไม่ค่อยยากมากนะครับ สำหรับใครเล่นเป็นนะครับ ไม่ยากมากนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ก็อาจจะยากใช้ได้นะครับ การหาเหรียญนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับนะครับ เพื่อนๆต้องทำให้ครบ 5 ด่านนะครับ เพื่อนๆถึงจะได้รับตัวเหรียญไปนะครับ ถ้าเพื่อนทำให้ครบ 5 ด่านนะครับ เพื่อนๆก็จะไม่สามารถได้รับเหรียญนะครับ ก็อาจจะยากกับตัวนี้นะครับ แต่ละด่านแต่ละด่านนะครับ ก็จะมีความยากเพิ่มพูนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็การถอนนะครับสำหรับนะครับ ใครที่ยังไม่รู้นะครับ กดคลิกเข้ามาด้านบนเลยนะครับ จะมีอยู่ 50 บาทนะครับ ตอนนี้ผมรวบรวมมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ด่าน 12 นะครับ ขาดอีก 3 ด่านนะครับ เราถึงจะได้รับตัวเหรียญนะครับ กดคลิกเข้ามาตรงถอนเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องมีเหรียญนะครับ ประมาณ 36,000 เหรียญนะครับ เพราะว่า 1,800 เหรียญนะครับ เท่ากับ 50 บาทนะครับ น่าจะประมาณ 1,000 บาทนะครับ ประมาณ 1,000 บาทนะครับ ถึงจะถอนสูงสุดนะครับ ประมาณ 1,000 บาทนะครับ ไม่มากสักเท่าไหร่หรอกนะครับ ประมาณ 1,000 บาทนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ ว่าจะสามารถนะครับถอนเงินได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าการถอนนะครับก็เวอร์เกินไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาลองเล่นเช่นกันนะครับ ว่าจะสามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เพราะว่าก็อยู่ในค่ายแอปหาเงินด้วยแหละนะครับ ก็จะมาลองเล่นดูเช่นกันนะครับ แล้วก็สำหรับนะครับ ใครที่เคยเล่นแอปนี้มาแล้วนะครับ ก็ฝากบอกผมด้วยละกันนะครับ ว่าแอปนี้นะครับสามารถนะครับหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่เคยโหลดมาแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับนะครับ ใครที่อยากลองเล่นดูนะครับ ก็สามารถคลิกที่ใต้ล่างคลิปนะครับ ของผมได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อแอปให้เพื่อนเลยละกันนะครับ ถ้าไม่มีลิงก์นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ